อ่านะครับ สวัสดีนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ครูมาให้ความรู้นะครับ ในการประกอบประเก็นนะครับ ฝาครอบฝาสูบของเครื่อง Honda Dream ร้อยคันนี้นะครับ นะมีอยู่สี่ข้อนะครับ ท่านควรเอาไปปฏิบัติให้ถูกต้อง ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งอันนี้เป็นฝาของดีมอีกคันหนึ่งนะ อันนี้คือครูยังไม่ได้ล้าง ข้อที่หนึ่งนะครับ ฝาครอบฝาสูบตัวเนี้ย จะต้องเอาด้านลูกศรเนี่ยชี้ลงข้างล่าง อันนี้ท่านต้องจำนะต้องประกอบให้ถูกนะครับ ข้อที่สอง ปะเก็นฝาครอบฝาสูบนะครับ ถ้าเราใส่ถูกด้านถูกตำแหน่งนะครับ รูทั้งสี่รูเนี่ยมันจะตรงกับฝาแบบพอดีเป๊ะๆอย่างนี้เลย แต่ถ้าเกิดครูจะบอกให้ง่ายไปกว่านั้นนะครับเมื่อเวลาเราประกอบเข้าไปเนี่ยสังเกตง่ายๆว่า มันจะมีนะคือครูขออนุญาตเรียกว่าลิ้นประเก็นเนี่ยนะครับ แลบขึ้นมาทางด้านบนด้านซ้ายอย่างนี้ อันนี้คือข้อที่สองนะครับอ่า ข้อที่สาม แหวนทองแดง ตัวเนี้ยเนื่องจาก Honda Dream ตัวเนี้ยน้ำมันเครื่องจะวิ่งขึ้นทางเสาล่างด้านซ้ายเพราะฉะนั้นแหวนทองแดงจะต้องอยู่ที่เสาล่างด้านซ้าย และข้อที่สี่ ค่าแรงขันคือสิบสี่นิวตันเมตร เวลาครูขันรถให้คนที่มาขอรับบริการคือครูจะขันอยู่ทั้งหมดสี่ครั้ง ครั้งแรกนะครับครูจะขันได้แรงสิบนิวตัน โดยการขันขันทะแยงมุมอย่างนี้นะครับเริ่มที่ตัวไหนก็ได้นะ สิบ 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 สิบครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง สิบสอง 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 ครั้งที่สาม สิบสี่ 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 สิบสี่แล้วครูจะทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับเพื่อให้ประเก็นต่างๆมันซุดตัวเข้าที่ จากนั้นจะมาขันทวนครั้งสุดท้ายคือสิบสี่ สิบสี่ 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 สี่ข้อนี้นะครับทวนอีกหนึ่งครั้งข้อที่หนึ่ง ตำแหน่งฝาครอบ ลูกศรชี้ลงล่าง ปะเก็นนะครับปะเก็นฝาครอบนะฮะถ้าใส่ถูกตำแหน่งสังเกตง่ายๆ มันจะมีลิ้นปะเก็นแลบขึ้นมาทางด้านซ้ายอย่างนี้ นะครับข้อที่สามแหวนทองแดงอยู่ที่เสาล่างด้านซ้ายเมื่อหันหน้าเข้าหาเครื่อง และข้อที่สี่ค่าแรงขันสิบสี่นิวตันเมตรทีเนี้ยคือครูขันไปแล้วนะครับสามรอบทีนี้รอบที่รอบที่สี่ สิบสี่นิวตันเมตรครูมาทวนอีกหนึ่งครั้งนะครับอ่า เนี่ยนะขนาดครูทิ้งไว้พอมาขันอีกครั้งเนี่ยมันมันยังเข้าไปอีกนะครับเพราะมันจะซุดตัวมันจะยืดตัวนี่นะครับ สิบสี่ครั้งที่หนึ่งนะครับ สิบสี่ครั้งที่สอง สิบสี่ครั้งที่สามสิบสี่ตัวที่สามดีกว่านะครับสิบสี่ตัวที่สี่ เห็นไหมเพราะนั้นพอทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนี่ยเหมือนประเก็นต่างๆมันจะซุดตัวนะครับแล้วค่อยมาขันทวน แต่ถ้าเกิดท่านใดจะขันทีเดียวเลยสิบสี่ มันก็ขันได้นะครับแต่เดี๋ยวอาจจะเจอปัญหาคือประเก็นเนี่ยมันซุดตัวแล้วจะเกิดการซึมการรั่วได้นะครับก็เก็บไว้เป็นความรู้แล้วนำไปปฏิบัติเพื่อให้ได้ผลงานที่ถูกต้องขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมจนจบสวัสดีครับ